มหาวิทยาลัยขอนแก่นประกาศจับมือกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการเป็นแห่งแรกของภาคอีสาน พลิกโฉมจากการเรียนการสอนแบบ Passive Learning เป็นกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี พี เอ เอส ห้า Step เพื่อสร้างเด็กไทยก้าวล้ำการศึกษาและสอดคล้องกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ที่ห้องประชุมสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ ถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีการลงนามความร่วมมือระหว่างคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุมาลีชัยเจริญ คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ และสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ โดยดอกเตอร์ศักดิ์สิน โรจน์สราญรมย์ ประธานกรรมการบริหารลงนามร่วมกัน ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ
แถลงเมื่อสักครู่แล้วว่าการปฏิรูปการเรียนรู้นั้นกระบวนการเรียนรู้เป็นหัวใจสำคัญที่สุด เพราะกระบวนการเรียนรู้เท่านั้น ที่จะทำให้การจัดการศึกษาเนี่ยในเป้าหมายต่างๆในหลักสูตรที่กำหนดไว้เนี่ยบรรลุเป้าหมาย นะฮะและกระบวนการเรียนรู้ เดียวกันนะที่จะสามารถทำให้ เป็นเครื่องมือยืนยันได้ว่า ผลการเรียนรู้ที่เกิดจากผู้เรียนนั้นเป็นรูปธรรมสัมผัสได้พิสูจน์ได้แล้วก็เชื่อถือได้ นะฮะซึ่ง นอกจากนี้แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะมาประเมินผลสัมฤทธิ์ระดับชาติหรือจะไม่ว่าจะเป็นโอเน็ตหรือพิซซ่าเนี่ยซึ่งเป็นการประเมินภายหลังจากการพัฒนาสามารถประเมินได้ซึ่งไม่มีความยุ่งยากสำหรับผู้เรียนแต่อย่างใด และกระบวนการเรียนรู้เดียวกันก็สามารถที่จะยกระดับคุณภาพ ของสถานศึกษาเนี่ยไปสู่มาตรฐานชาติและมาตรฐานสากลได้ โดยใช้เวลาไม่นาน และยังนำไปสู่ความเป็นผู้นำในภูมิภาคของในแห่งนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในกระบวนการเรียนรู้เดียวกันเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาครู มีทั้งผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนมีทั้งร่องรอยและหลักฐาน ที่จะนำไปสู่การ ยกระดับคุณภาพหรือเลื่อนวิทยาฐานะของครู นะฮะ ในรูปแบบ performance agreement นะฮะหรือว่าไปสู่ระดับ ครูอาอาจารย์เชี่ยวชาญหรือเชี่ยวชาญพิเศษได้นะฮะโดย ไม่ต้องไปแยกส่วนทำนะเพราะกระบวนการเรียนรู้กระบวนการเดียวถ้าเราขับเคลื่อนได้ถูกต้อง นะฮะผลการพัฒนาทุกด้านทุกมิติ นะทุกระดับจะเกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน นะเพราะในวันนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะฮะที่ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยได้ เข้ามาร่วมช่วยกันผลักดันในเรื่องนี้ร่วมมือกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนะเราจะช่วยกันนะเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อเยาวชนไทยเด็กไทยทุกๆคนนะครับนะครับเพื่อประเทศของเราครับใช่ครับนะคือในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยโรงเรียนในส่วนหนึ่งเนี่ยก็ขยับปูพื้นฐาน Active Learning แล้วแต่เราต้องต่อยอดเพราะ Active Learning เนี่ยมันจะสร้างคุณภาพผู้เรียนเนี่ยหลายระดับมากนะจนไปถึงระดับนวัตกรรมและสามารถใช้ แบบแผนการคิดเนี่ยไปสู่การพัฒนาเป็นดิจิตอลเป็น เอ ไอ ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพาไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาไปแต่จะพัฒนาได้เร็วครับนะฮะอันนี้จะส่วนส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการนี้ ตามนโยบายเนี่ยทั่วประเทศนะฮะแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการเองก็กำหนด เป้าหมายและทิศทางชัดเจนแล้วเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าไปพร้อมๆกันทุกๆฝ่ายเนี่ยผมคิดว่าภายใน สองถึงสาม ปีนี้ประเทศไทยก็เปลี่ยนไปแล้วฮะเราเป็นผู้นำทางด้านการศึกษาได้เลยครับ
ค่ะ ไม่นานเลยค่ะ ทันทีเลยค่ะ เพราะเชื่อมั่นในพวค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่พวทำมา รวมถึงกระบวนการโมเดลที่ทางนี้ได้ พัฒนามาก็คือ จี แพส ไฟว์ Step ซึ่งเข้าไปดูลึกแล้วเนี่ย เป็นการที่สร้างคนไปสร้างชาติ สร้างคนนี้ไม่ได้หมายความว่าจะมารอรับความรู้ โลกเปลี่ยนแล้วเขาจะต้องเสาะแสวงหาสร้างความรู้ แล้วนอกจากสร้างความรู้แล้วเนี่ย เขายังต้องสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรม และในกระบวนการหล่อหลอมเหล่านั้นลงมือปฏิบัติจริง พร้อมทั้ง สอดสิ่งที่สำคัญที่ที่ฉันคิดว่ามีความสำคัญมากก็คือ คุณธรรมจริยธรรมค่านิยม ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่จะทำให้คนไทยในชาติเนี่ยไปช่วยกันสร้างชาติ นะคะ ไม่ได้ใช้วิธีไม่ไม่ไม่ได้ใช้เวลานานเลย ตัดสินใจได้เลยพร้อมที่จะร่วม แล้วก็ชื่นชมแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เป็นโมเดลที่ท่านศักดิ์สินได้พยายามพัฒนามาถึงตรงนี้ แล้วก็เราก็ได้เริ่มไปเวิร์กช็อปกัน เราก็เริ่มได้ลงไป try out เล็กๆค่ะ ค่ะ และต่อจากนี้ไปหลังจากที่ลงนามความร่วมมือแล้ว เราจะเริ่มไปลงไปทำอย่างจริงจังก็คือลงไปในพื้นที่จริงๆค่ะ
ต่อไปเราสามารถที่จะสร้างผู้เรียนเนี่ยให้เป็นนวัตกรที่จะสร้างนวัตกรรมระดับชาติได้ต่อไปมากทีเดียวค่ะ ย้ำมากเลยค่ะ รวมทั้งท่านนายกด้วยนะคะ ท่านนายกก็มุ่งเน้นเรื่องนี้คอยถามถึงอยู่เรื่อยเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากเลยนะคะ หลายภาค ทางสพฐเนี่ยนะคะ เริ่มเริ่มมากแล้ว แล้วยิ่งมีระดับอุดมศึกษามารองรับหลายมหาวิทยาลัยทุกภาคเลยเนี่ย ก็ก็ก็จะต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ ภูมิใจมากเลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นการปฏิรูปการศึกษาที่แท้จริง จะเห็นผลเป็นรูปธรรมก็คราวนี้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ